สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปภูเรือจังหวัดเลยครับ ตอนนี้เราถึงจุดพักรถและอากาศข้างนอก 19 องศา มีฝนตกตลอดทางนะครับที่มา โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำกัน ห้องน้ำอยู่ทางนี้ นี่ห้องน้ำ ตอนนี้อยู่ที่ภูเรือสวิตเซอร์เลย เจอไหมล่ะ โคตรหนาว ตอนนี้เราก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คือเราอยู่จุดนี้ เดี๋ยวเราจะขับรถขึ้นไป เราจะมากางเต็นท์ที่จุดตรงนี้ เราจะไปไหนได้บ้าง เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งได้มาแล้วครับ พาสปอร์ต สแตมป์เรียบร้อย เราไปกันต่อ ส่วนอันนี้ก็หาซื้อได้ครับ ตามอุทยาน ยังมีขายอยู่ เล่มละ100 สะสมไว้ ไม่รู้ครบไม่ครบ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเท่ดีนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปที่จุดข้างบน เขาบอกว่าที่นี่มีกางเต็นท์ได้2จุด ก็คือข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ข้างบนก็กางได้เหมือนกัน เราไปกางข้างบนดีกว่า ขับรถขึ้นไปได้เรากำลังขับรถขึ้นไปต่อนะครับ ยอดภูเรือ 5 กิโล หวังว่าเราจะขับรถไปได้ใกล้ที่สุดนะ ขี้เกียจเดิน หนาว แฉะ ออกเต็นท์กลัวแฉะกลัวหนาว นะ เราก็แปลกนะ ไม่เป็นไรเราไฮโซเที่ยวแคมป์ แต่ไม่มีตังค์ซื้อของเลย มีเต็นท์อย่างเดียว จุดชมวิวเดโชได้ยินเสียงลมปะ ลมโคตรแรง หนาว ฝนเริ่มเบาลงไป โชคดีหน่อย โอ้โหดีใจจริงๆได้ใช้ไฟตัดหมอกสักทีหนึ่ง ไป อยู่ที่ผาซำทอง จุดชมพระอาทิตย์ตกเดินไปอีก150 เมตร แต่ตอนนี้ไม่มีพระอาทิตย์ไงมีแต่หมอกดู ตอนนี้คือบ่าย 4แต่ฝนมันตก แดดไม่มี เดี๋ยวพาไปดูดีกว่า เหนื่อย บอก150 เมตร ดูผิดป่ะวะ ดูบรรยากาศไปก่อน ไป สุดแค่ตรงนี้เหรอ เหนื่อย ไม่รู้ว่า นี่เขาดูงี้กันหรือเปล่า มันต้องขึ้นไปตรงนี้ได้สิไปทางไหนอ่ะผิดทาง ถึงแล้ว ตอนนี้ หมอกลงหนักมากนะครับ ต้องเปิดไฟแล้ว ได้ยินเสียงลมไหมลมแรงมาก ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นยอดภูเรือกันนะครับ แต่ว่าฝนตกมาแล้วหมอกเยอะมากมองแทบไม่เห็นทาง เราต้องไปอีก1 กิโล แต่ต้องเดินนะ เอารถขึ้นไม่ได้ ถ้านั้น สำหรับเราคนขี้เกียจนี่เลย พี่เขาบอกคนเดียวก็ขึ้น โอเคนั่งรถดีกว่า เหมาพันครับคนเดียวแต่ยังดีเขายังมีให้บริการ ฝนตกดู ถึงแล้วนะครับ ยอดภูเรือ บรรยากาศสวยไหม โอ้โหเท่จริงๆเหมือนอยู่ต่างประเทศ มีป้ายบอกนะครับว่านี่คือภูเขาอะไรแม่น้ำอะไร หมู่บ้านตรงไหนอะไรยังไง แต่ มีแต่หมอกไงตอนนี้เราไม่เห็นอะไรเลย ทุกอย่างขาวหมด สูตรเดิมครับ ไปลามาไหว้ ถ้าฝนตกรูปพ้องจะดังไหม ไม่น่าจะดังนะ ตีเอาเลย ดีกว่า มาถึงที่นี่ไม่ถ่ายกับป้ายนี้ไม่ได้นะ ตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้วครับกำลังไปที่รถ เดี๋ยวเราขับไปต่อ มันก็จะไปที่กางเต็นท์เราแล้ว เรื่องรถนี่คือผมคนเดียวก็คิดค่าบริการเท่านั้นจริงๆ คือขึ้น10ลง10จะขึ้นอย่างเดียวไม่ลงก็ได้นะ ไม่เป็นไรเรายอมจ่ายเขาดีกว่า มีบริการให้ทุกวันนะครับ ตอนนี้เรามาถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่2แล้วนะครับ เราจะกางกันที่นี่แหละ นี่ที่กางเต็นท์อยู่ข้างหลังเนาะ แต่เดี๋ยวเราไปติดต่อก่อน ค่าบริการเท่าไหร่มีอะไรบ้าง เราก็ติดต่อเรียบร้อยขอกางเต็นท์มีค่าบริการ30 บาท จ่ายตังค์เรียบร้อย ส่วนกางตรงไหนก็นี่เลย เลือกเอาอยากกางตรงไหนเลือกเอาแต่เดี๋ยวเราขยับรถไปที่จอดรถอยู่ตรงนู้น แล้วเราก็จะกางเต็นท์กัน เดี๋ยวฝนมันจะตกแรงกว่านี้เราจะกางลำบาก หลังจากที่เราเดินวนอยู่หลายรอบนะครับในที่สุดเราก็ได้ที่กางเต็นท์ ซึ่งจริงๆเราไม่อยากกางใกล้คนอื่นเนาะแต่ว่ามันเป็นจุดที่ดีที่สุด น้ำขังน้อยที่สุด เราเลยจำเป็นแต่ก็ห่างอยู่นิดหน่อย5 เมตรโอเคเดี๋ยวไปกางเต็นท์ก่อนดีกว่า ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก 6:30 แล้วเรามากินข้าวกันที่ร้านค้านะครับอยู่ห่างจากจุดที่เราตั้งเต็นท์ประมาณสัก100 กว่าเมตรมีของขายเยอะแยะมากมายเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนข้าวมาละ หลังจากกินข้าวเสร็จก็เลยเดินเข้ามาในรถก่อนข้างนอกหนาวมากมีฝนมีลมนะครับอุณหภูมิตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 15-16 องศาเนี่ยแหละดูจากในโทรศัพท์เอานะครับจริงๆมันมีที่เที่ยวอีกเยอะมากแต่ว่าที่ขับรถไปเนี่ยผมน่าจะพาไปเกือบทุกที่และมันก็จะเหลือเป็นเส้นทางที่ต้องเดินไปดูความฟิตวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปแปรงฟันกัน <sighs> หนาว ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องน้ำชายแล้วเนาะเดี๋ยวเราพาไปดู ตรงนี้ก็เป็นที่ล้างหน้าแปรงฟันล้างมือ ส่วนห้องน้ำ มันมีประมาณนี้อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ แล้วก็ มีชักโครก มองเห็นไหมเอ่ย อันนี้เป็นที่อาบน้ำรวม ของผู้ชายจะมี2ที่ ของผู้หญิงมี2ที่ ไปดูพาไปดูอีกห้อง เดินต่อกันได้ อันนี้ก็อีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้อาบน้ำแล้วก็ทำธุระส่วนตัวได้ ก็มีเยอะอยู่นะครับ ส่วนนี้เป็นของผู้หญิงเนาะ ก็อันนี้เป็นที่ล้างจานนะครับ ไม่ไกลจากเต็นท์มาก เต็นท์เราอยู่ เห็นไหมเอ่ย เห็นเต็นท์ไหม นี่ ประมาณ100 กว่าเมตร ตรงนี้ก็คือลานจอดรถ อันนี้ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง อันนี้จะเป็นบ้านพักนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปน้ำตกหิน3ชั้น ซึ่งอยู่ใกล้ๆที่พักนี่แหละ เจ้าหน้าที่บอกว่าเดินไปประมาณสัก300 เมตรก็จะเจอเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปกัน น้ำตกหิน3ชั้น20 เมตรไปทางนี้น้ำตกห้วยไผ่ไปอีก4 กิโล เราน่าจะมาแค่นี้พอแหละ อีก20 เมตร แต่ทางชันอยู่นะ ก็ถึงแล้วนะครับน้ำตกหินสามชั้น ตอนนี้เรากำลังจะ ข้ามไป น้ำแรงมากนะครับ มาถึงป้ายแล้ว ตอนมาเหมือนมายากใช่ไหมครับแต่จริงๆผมมาอีกทางหนึ่งมันมีทางที่เดินดีกว่านั้นนี่เขาเทปูนไว้ให้ ตลอดทางจนถึงข้างบนเนี่ยแหละเราไม่ต้องเดินลุยป่า แต่ผมทำให้มันดูยากไว้ก่อนเท่ดี ไปเดี๋ยวเรากลับขึ้นไปที่ตรงเต็นท์กันดีกว่าเนาะ ตอนแรกว่าจะลงไปข้างล่างแต่เห็นป้ายน้ำตกเลิศภพ อีก200 เมตรเอง ไป ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึงจุดกางเต็นท์เราแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาชม จุดกางเต็นท์ดีกว่า ก็อันนี้ เป็นที่สำหรับประกอบอาหารนะครับถ้าจะประกอบอาหารก็จะ ทำได้บริเวณนี้ แล้วก็ ถ้ามาช่วงเทศกาลควรจะ จองออนไลน์นะครับถึงจะได้พักข้างบนเนาะ ในจุดกางเต็นท์ที่2เดี๋ยวเราพาชม ตรงนี้คือกางเต็นท์ได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้ากางตรงนี้ทำอาหารได้ด้วย ถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ย กางเต็นท์ได้อย่างเดียวพักอาศัยได้อย่างเดียวเหมือนกับที่เรากางอยู่ตรงนู้นเนาะ มันจะเป็นขั้นๆไป นี่คือห้องน้ำที่เราพูดถึงนะครับอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ เป็นร้านอาหารที่เราไปกินเมื่อคืน อันนี้คือสำนักงานให้ข้อมูลต่างๆ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเต็นท์แล้วก็เดินทาง เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ